อยากกินเย็นตาโฟ เบื่อแล้วนะแกงเทโพเมื่อวานเกือบสองโล วันนี้ยัง
สวัสดียูทูบและผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็จะมาเปิดตำนานเกมที่มีแต่เป็ดนะฮะ Duck Piece นะโอ้โหบอกเลยว่าเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยรู้เลยว่าเป็นเกมกาวแน่ๆฮะโอ้โหนี่ฮะตัว reset stat ก็จะเป็นพระอิศวรนะฮะนี่ฮะคนขายผลปีศาจเป็นหนุมานกำลังถือผลแสงอยู่โอ้โหโคตรกาวฮะนี่สายสี่มีเกี้ยวนะฮะโอ้แล้วก็จะมีตู้ชงกาแฟแล้วก็มีตู้บุญเติมนะครับตู้บุญเติมแล้วก็จะมีถังน้ำมีตัวขายดาบนะฮะโอ้โหอะไรเพียบเต็มไปหมดเลยมีอุลตร้าแมนก็มีแม้แต่ผมก็ยังมีเลยฮะนะมาตรงนี้ฮะเราก็จะเจอกับอ่าบรรดาลแบบว่าอลิซาเบธนะฮะนี่ฮะรู้สึกว่าจะมี นี่ฮะสามารถแบบว่าใส่กุญแจใส่ตรงนี้ได้แล้วก็ไปไหนล่ะนี่สกายเหรอนะก็น่าจะแบบว่าเป็นที่ warp นะฮะเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมครับก็จะให้ดูหมัดก่อนเลยละกันนะครับนี่เป็นหมัดนะฮะ หมัดต่อยธรรมดานะครับแล้วก็ดาบโยรุราคาสิบห้า Robux นะครับนี่ โอ้โหนี่ครับนะก็ <laughs> รู้สึกว่าจะถือผิดจุดหรือเปล่าเนี่ยนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูการฟันแล้วก็ skill กันนะฮะ การฟันจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอแล้วก็ skill ว่าก็จะมีตัว Z นะครับนี่ตัว Z นะครับเอา เฮ้ยรู้สึกว่า skill มันดูกาวๆไปหน่อยนะก็ยิงออกไปนะครับเนี่ยก็สังเกตเลยว่ามันจะแบบ เนี่ยเป็นกล่องนะฮะนะไอเรานึกว่าจะเป็นคลื่นนะครับนะก็สิบห้า Robux นะคุณผู้ชมอ่าแล้วก็จะมีดาบขายอยู่ตรงนี้ด้วยนะเป็นดาบคาตานะราคา สามพัน บาทเราสามารถกดไปเนี่ย พอซื้อมาแล้วมันจะเป็นกล่องลังเก่าๆนะฮะแล้วเราก็กดกล่องลังเนี่ยเราก็จะได้ดาบคาตานะนะครับแล้วก็ skill ก็จะเป็นการยิงคลื่นสีฟ้าออกไปแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเป็นไงนะฮะแล้วผลที่มีเนี่ยผมใช้ผลเป็ดนะฮะ อ่าผลเด็กก็มีสอง skill ครับท่าแรกก็เป็นการยิงเป็ดนะฮะนี่เป็นการยิงเป็ดออกไปแบบนี้นะส่วนท่าสองครับก็จะเป็นการยิงแบบว่าเป็ดขึ้นฟ้านะครับ เนี่ยเป็ดขึ้นฟ้าแล้วก็ลงมาตรงพื้นตุ้มใส่มอนนะฮะประมาณนี้เลยฮะมีผลมังกรขายด้วยนะเนี่ยนะแต่เราต้องสุ่มเอานะครับโดยหนุมานเนี่ยกดไปที่หนุมานเพื่อการทำการสุ่มผล นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย สุ่มครั้งแรกได้ผลโมจิเลยนะนี่เลยฮะ ครั้งแรกในคลิปนี้นะครับโอ้โหกินแล้วตัวแตกนะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าโมจิจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้โหได้ผลโมจิว่ะนะครับแล้วก็มีทั้งหมดสี่ skill เลย skill แรกนะครับก็จะเป็นการยิงหมัดออกไปเป็นหมัดโมจินะฮะนะก็ skill สองก็จะเป็นการเออ เหมือนจะทำอะไรสักอย่างมองไม่ค่อยจะเห็นนับนะ skill มันออกไปไวเกินไปนะเออก็นี่คือท่าสามนะครับ ท่าสามก็กดไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับส่วนท่าสี่เฮ้ย เมื่อกี้อะไรน่ะเออท่าสามมันออกมาช้าไปโอ้นี่ไง <laughs> ลงมาเป็นหมัดนะฮะอันนี้ท่าสองครับท่าสองแล้วก็ท่าสี่ก็จะเป็นการแบบผลักหมัดออกไปนะครับ เออมันดูบักบักเกาๆไงก็ไม่รู้อ่ะนะฮะเออเดี๋ยวดูผลอื่นกันดีกว่านะว่าจะมีผลอะไรบ้างครับที่แน่ๆมีผลมังกรด้วยฮะ นะผลมังกรอันนี้ไฟฟูด โอ้ไฟมันออกมาเป็นแบบนี้เลยว่ะเดี๋ยวหามังกรก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มแบบรัวๆเลย นี่ Duck Fruit นะครับ <laughs> นี่คือผลเป็ดนะฮะอ่าผลเป็ดผลไฟนะฮะแล้วก็ผลโมจิผล dragon เฮ้ย <laughs> หน้าตาประหลาดจังวะอ่ะเนี่ย นี่คือผล dragon นะครับนึกว่าปลานึกว่าปลาปักเป้า <laughs> เออนะฮะเออมีผลสตองเนี่ยนะผลหินนะครับเนี่ยผลหินนะครับแล้วก็ผลบาเลียนะฮะนี่ผลไฟนะครับผลไฟเออประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูผล dragon กันนะฮะว่าจะเป็นจังไหนนะฮะนี่ขอถ่ายภาพหน่อยนะฮะ โอ้ผล dragon ว่ะหน้าตาโคตรเกรียนเลยนะครับโอเคกินเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะตัวเตกนะฮะนี่ dragon โลโก้ออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดู skill กันนะฮะว่า skill จะโหดขนาดไหน นี่มีทั้งหมดสี่ skill นะฮะท่าแรกก็จะเป็นอะไรมาดูกัน ท่าแรกเป็นการยิงไฟออกไปอ่ะเป็นลูกไฟออกไปนะครับนะก็เออดูไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่เลยนะครับแต่ว่าท่าสองมาดูกัน ท่าสองยิงคลื่นสีชมพูอ่ะนะ ส่วนท่าสามว่าไงฮะท่าสาม ยิงบล็อกขึ้นไปข้างบนแล้วก็ทุบลงมาข้างล่างแบบนี้เลยนะฮะส่วนท่าสี่ เป็นการยิงอะไรวะน่ะเหมือนเป็นการยิงกรงเล็บเลยฮะท่าสี่นับนะเออ cooldown ก็ไวเออนานพอสมควรนับนะ นี่ ก็ไม่มีท่าแปลงร่างนะตอนนี้นะผลมังกรนะครับก็เออก็พอใช้ได้อยู่นะครับในการฟาร์มไม่ผมว่าน่าจะใช้ได้นะ เออนี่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 โอ้โหประมาณนี้เลยผลมังกรนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้บ้างดีกว่านะก็ไม่รู้ว่าขายอะไรนะก็ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะอ่าก็จะเป็นกล่องลังนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับดาบนะฮะโอเคกดเข้าไปแล้วก็ตัวเตะก็เป็นปืนว่ะ เป็นโลโก้ปืนนะครับนะ ไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงฮะโลโก้ปืนนะครับ ปืนฉีดน้ำเฮ้ย เฮ้ยมีมีเป้าด้วยนะมีเป้าด้วย เฮ้ยเวลายิงมันมันไม่ถึงว่ะมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่ะ มันไม่ได้สร้าง damage แน่เลยตอนกดคลิกเนี่ย <laughs> มันทำอะไรวะเออ ส่วน skill Z นะครับนี่ฮะจะเป็นการยิงน้ำออกไปว่ะอ๋อเป็นการยิงน้ำออกไปนะฮะอ่า cooldown ก็ถือว่านานพอสมควรนะฮะนะรู้สึกว่าจะนานทุกท่าเลยนะไม่ว่าจะเป็นผลหรือเป็นเป็นดาบนะฮะ อันนี้คือ key นะเออเป็น key ที่น่าจะเอาไปเปิดประตูเฮ้ยราคาเท่าไหร่วะน่ะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะฮะนะก็น่าจะเอาไปเปิดตรงนี้ว่ะ ที่เอาไว้ไปเกาะท้องฟ้าเปล่านี่กดเข้าไปแล้วเออนี่ไง ทำการวาร์ปนะฮะนี่ฮะวู้ ง่ายจังอุ้ยเกาะท้องฟ้านะครับมาเกาะท้องฟ้าแบบง่ายๆง่ายๆเลยนะฮะข้างบนก็จะมีบอสโอบิโตะโอ้โห ไอ้เชี่ยแม่งตีกูทีเดียวตายเลย โหโคตรแรงฮะนะก็เกมนี้ก็ฟาร์มง่ายด้วยทุกคนก็ลองมาเล่นได้นะครับเอาโหประตูปิดแล้วต้องซื้อกุญแจใหม่นะฮะนะเดี๋ยวพาไปชมเกาะต่างๆด้วยนะฮะนะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราไปซื้อของที่เกาะท้องฟ้ากันดีกว่าครับไม่รู้ว่าอะไรขายนะฮะนี่ฮะเปิดประตูไปแล้วก็วาร์ปไปแล้วก็ต้องระวังฮะมันมีแบบว่าเออมอนจะมาตีเรา นี่ฮะตรงนี้ขายอะไรไม่รู้อ่ะราคาอยู่ที่ หกพัน บาทนะฮะเป็น snow sauce นะฮะนี่ฮะกล่องลังแบบนี้เลยนะครับโอเคกดเด็กเข้าไปดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้หวังว่าจะจ้าบนะอืมไหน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 เป็นยังไงวะ บรรยากาศตอนคืนก็นานนั้นเนี่ยนะโอ้เป็นก้อนแบบนี้แล้วว่ะ เป็นก้อนไอศครีมนะครับนะอืมหรือว่าดักเด้ก็ไม่รู้ฮะนะก็ skill อะ โอ้เป็นการยิงลูกหิมะออกไปฮะโอ้โห หมดตี้ฮะหมดตี้เลยนี่น่าจะฟาร์มดีนะเนี่ยนะ เออหมดตี้นะครับนี่ฮะโอ้โห เฮ้ยเนี่ยของเนี้ยน่าจะฟาร์มดีแหละใช้ได้เลยนะฮะเออตรงนี้ก็ไม่มีอะไรขายแล้วเกาะแรกนะครับน่าจะหมดแล้วนะฮะป้าเดี๋ยวเราไปดูเกาะอื่นกันดีกว่านะฮะนะก็ก่อนที่จะไปดูครับก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit Bird Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox แบบต่างๆแต่ยังมีกด game pass และผลวิสาทด้วยแล้วก็รับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี มีรหัสฟุตและคิงพิษขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope Stone Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆที่ยังมีกด game pass และผลพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี มีรหัสฟุตและคิงพิษขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเราไปประจนภัยเกาะอื่นๆกันดีกว่ารู้สึกว่าจะมีหลายเกาะมากเลยนะฮะ มีทั้งเกาะท้องฟ้ามีทั้งเกาะ snow มีเกาะแดงด้วยนั่นน่ะเห็นไหม เกาะมารีฟอร์ดนะฮะแต่ว่ามันมืดไปหน่อยนะฮะนะก็เดี๋ยวเรารอให้เช้าดีกว่าจะค่อยกลับมาอีกทีนึงนะฮะ อารุณสวัสดิ์ยามเช้าอ่ะนี่ฮะก็อันนี้ก็คือเกาะ snow จะมีดาบกล้วยขายนะฮะนี่ฮะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะอ่าทุกอันก็จะเป็นกล่องลังนะฮะนี่กดเข้าไปเนี่ยจะเป็นดาบกล้วยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาบกล้วยมันจะเป็นยังไงนะโอเค เกิดมาแล้วอะมาดูกันนะนี่ดาบกล้วย โอ้ยอย่างจ้าบอะนี่การฟันก็คล้ายๆกับดาบทั่วไปแล้วก็ skill อะ เป็นการยิงกล้วยออกไปครับโอ้โหรู้สึกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยนะแต่มันอาจจะมอนก่อนนี้มันอาจจะถึกไงนะฮะ โอเคก็ที่นี่มีดาบกล้วยขายนะครับส่วนอย่างอื่นไม่แน่ใจนะครับน่าจะหมดแล้วนะไปไปดูเกาะข้างๆกันดีกว่าครับเราจะไปตะเวนทุกเกาะเลยนะฮะเกาะข้างๆเนี่ยผมเคยมาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคู่ในขายนะ เออคู่ในของมินาโตะนะฮะ นี่เป็นเกาะนารูโตะเห็นไหม แม่งเอ้ยมอนใส่เสื้อนารูโตะเป็นเป็ดนะฮะอ่ะโคตรจ้าบฮะนี่ฮะนี่คือคุณนายครับขายอยู่ที่ราคา ห้าหมื่น บาทนะฮะอ่าขายอยู่เกาะนินจาเป็ดนะครับนี่เดี๋ยวขอ set spawn ด้วยนี่ โอเคมาดูกันว่าคุณนายมันจะเป็นยังไงนะฮะก็บอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้ warp ได้นะครับก็ซึ่งตอนแรกก็คิดว่ามัน warp ได้นะแต่ว่าไม่ฮะ มันเป็นการปาอะไรสักอย่างออกไปเนี่ยเป็นดาวกระจายนี่ฮะเนี่ยฮะเป็นการปาดาวกระจาย นะ อ่าสามารถฟันได้ปกติเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันปาเป็นดาวกระจายนะครับเออเกาะนี้รู้สึกว่าจะฟาร์มดีเนี่ยได้ตังค์เยอะด้วยเนี่ย ตังค์ขึ้นแบบมหาศาลนะครับโอ้โหนี่ก็เป็นเกาะไข่คู่ในครับเป็นเกาะเป็ดนะครับ นะส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นเกาะสีแดงว่ะนะไม่รู้ว่าเกาะสีแดงนี่มันจะมีอะไรขายไหมก็ลืมและไม่เคยมาแล้วนะครับผม โอเค เกาะนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โหเฮียแม่งอลิซาเบธหรือว่าเป็ดนับใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้อะนะ เกาะนี้เท่าที่จำได้น่าจะมีอะไรข้างหลังขายว่ะ นะครับนะ ผมจำได้เลยว่าข้างหลังมีอะไรขายอ้าวไม่มีว่ะ เกาะนี้ไม่มีอะไรขายน่าจะเป็นเกาะฟาร์มเวลเฉยๆนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูเกาะข้างๆนี้ก็ดีกว่านะว่าเป็นเกาะอะไรนะครับรู้สึกว่าจะเป็นต้นไม้สีม่วงนะครับ ถ้าให้เรียกน่าจะเป็นเกาะม่วงแล้วกันนะอ่าโอเคขึ้นไป อืมเด็ดไปนะไปได้เอาเรือมานะครับมันมีเรือ game pass เรือลงขายด้วยนะยี่สิบห้า Robux นะฮะแต่ไม่ได้ซื้อไว้นะครับ นี่ เกาะนี้ก็เป็ดอีกแล้วเนี่ยมีเป็ดใส่เสื้อชุดพละนะฮะนะวินี่มีของขายด้วยนะครับ Pirate Sword นะฮะอ่ะ reset spawn ก่อน โอเค set spawn เรียบร้อยแล้วก็เรามากดกล่องกันนะฮะว่าจะเป็นไงฮะอาวุธชิ้นนี้ นี่ฮะ โอ้เป็นดาบธรรมดาเลยเนี่ยเห็นไหมดาบใหญ่ๆเห็นไหมแต่ไม่รู้ว่า skill มันจะเท่เปล่ามาดูกันนะครับ อืม skill skill มีนี่ฮะนี่คือรูปทรงดาบนะเป็นดาบ pirate จริงๆอ่ะนะ ดาบโจรสลัดจริงๆเลยแล้วก็ skill ว่าไง skill เป็นการยิงคลื่นออกไปเป็นนกแบบนกกางเขนไงเห็นไหม เหมือนมูแมลงครับยิงออกไปเป็นมูแมลงอ่ะเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวยิงให้ดูอีกรอบนึง เนี่ยฮะ ออกไปเป็นบูมแมลงเลยนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่รู้ว่าผมเบาไปวะ stat ผมเบาไปนะครับโอเคก็มาดูเกาะมารีฟอร์ดกันนะครับนี่ฮะเกาะมารีฟอร์ดนะฮะใหญ่ใหญ่ โหใหญ่มากเลยนะไม่รู้ว่าจะมีอะไรขายหรือเปล่านะครับโอเคเราไปดูกันนะครับก็เรามาดู setting กันนะครับ setting ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออัพค่า stat ก่อนนะเป็นค่าดาบแล้วกันนะนี่ โอเคแล้วตรงนี้คืออะไรไม่รู้ตรงนี้เป็นการใส่ clan หรือเปล่า เป็นการสร้างปาร์ตี้ครับนะสร้างปาร์ตี้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่โค้ด อืมโอเคก็มาแล้วเกาะมารีฟอร์ดครับมีอะไรขายไหม ข้างล่างรู้สึกว่าจะเป็นที่ set spawn นะครับ set spawn ไว้ก่อนเลย นี่ข้างบนว่าไงมีอะไรขายเฮ้ย ที่ลง dungeon นะครับเนี่ย เออเป็นที่ลง dungeon เอ้ยเรามีสองที่ด้วยเนี่ย มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ฮะไม่รู้ว่าลง dungeon มันจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ อ๋อไอ้ตรงนั้นคือที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาในนี้ เออดิ ฮ่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ dungeon ครับก็ยังไม่เคยเห็นนะครับนะเออจะสู้ไหวหรือเปล่าจะมาคนเดียวด้วยสามารถลงได้สี่คนนะครับ โอเคครับมี dungeon นะครับสำหรับผลปีศาจต่างๆก็สามารถไปดูเองได้นะครับนะว่ามีอะไรบ้าง โอ้นี่ฮะ dungeon ครับ โอ้นี่ แล้วมันเดินไปไหนวะ เฮ้ยมันต้องมาเดินมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ อยู่ๆก็เดินทางนู้นเฉยเฮ้ย เอ้าเรียบร้อยครับ wave หนึ่งผ่านไปครับก็มีถึง wave สิบเลยครับ อ่าที่นี่น่าจะ drop เวลแล้วก็ drop ตังค์เยอะนะแล้วดูมอนดิครับ มีระบบ dungeon ครับแต่ว่ามอนมันไม่เดินมาหาผมว่ะมันเดินไปรุมใครก็ไม่รู้อะ เนี่ย ตีแบบชิวๆเลย <laughs> แล้วก็ได้ตังค์โอ้โหอย่างเยอะเลเวลตังค์พุ่นปูดเลยครับ โอ้ พุ่งอย่างเยอะเลยนี่มันอะไรกันเนี่ย มั่วเปล่ามันมั่วแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันมั่วแล้วนะครับเออ โอเคก็ wave หนึ่งทำไมมันนานจังวะเออ wave หนึ่งนานมากเลยโอ้เวลามันไม่นับนับน่าจะ bug นะครับ โอเค dungeon น่าจะ bug นะฮะเนี่ยก็อย่างที่บอกดู bug ไม่ bug ครับรวมกันมันรวมอยู่ที่เดียวเอาตายเลย โอ้ เอาละครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เลยสำหรับเกม Duck Piece ใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปให้นะก็แล้วก็เป็นเกมคนไทยสร้างด้วยนะฮะคนสร้างเกมนี้ก็คือผู้สร้างเกม เยนเดอร์โฟพีชนี่เองฮะนะมาสร้างเกม Duck Piece นะครับก็เป็นเกมที่กาว motherfucker เลยนะฮะอ่านี่ก็ลองมาเล่นได้เอาแหละก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า